ว่า ต้องขอบคุณผมก็ต้องขอบคุณทาง ตัวแทนผู้เสียหาย โดยเฉพาะพี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับเพราะว่า ตำรวจเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจ ในการทำงาน นะเราคงพูดไม่ได้แต่ว่าวันนี้ผมก็ขอพูดคร่าวๆเพราะผมรู้ว่า ลูกน้องผมที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของผู้เสียหายเนี่ย เขาทุ่มเท ถ้าสังเกตก็คือที่เขาทำก็คือวันหยุดยาว นะครับแล้วเขาตั้งใจมากวันนี้คือ ส่วนหนึ่งของพี่หนึ่งแล้วก็ทีมงานที่มาเป็นแรงใจให้กับพวกเขาได้ขับเคลื่อนสำหรับ การทำงานในชุดลาดตระเวนออนไลน์เนี่ยผมขออนุญาต นำเสนอให้ทุกท่านฟังว่ามันเป็นนโยบายของท่าน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส ท่านผบตรท่านนี้จริงท่านสั่งการเป็นนโยบายโดยตรงสั่งผมมาโดยตรงเลยว่าอยากจะให้ พวกเราทำงานเชิงรุก ว่า ไม่ว่าคดีจะใหญ่หรือคดีจะเล็กเนี่ยแต่ว่าถ้ามีผู้เสียหายจำนวนเยอะ อยากให้เราทุ่มเทในการทำ นะครับก็อีกเบื้องหลังอีกท่านหนึ่งก็คือท่านพลตำรวจโททิติแสงสว่างท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล แต่ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดผมบอกให้เลยก็คือทีมงานนี้ จริงๆแล้วสืบนครบาลมีคนน้อยนะ มีคน มีคนไม่เยอะวันนี้ มีผู้เสียหายจำนวนมากเลยเข้ามา inbox เรา นะครับเข้ามา inbox เราแล้วก็มีความหวังว่าอยากจะให้เราทำทุกคดี ผมนำเรียนว่า ผมตั้งใจทำทุกคดีนะครับแต่ขออนุญาตจัดความสำคัญก่อนอย่างเช่นคดีที่ถ้าอย่างเช่นคดีแฝดนรกอย่างเงี้ยถ้ามีเด็กที่จะต้องถูก ตกในพยานอันตรายอย่างเงี้ยเราจะเลือกลำดับหนึ่งก่อน ลำดับที่สองก็จะเป็นคดีอย่างที่หนึ่งกับพวกที่มีผู้เสียหายจำนวนเยอะ แล้วก็หาตัวเขาไม่เจอนะครับก็อยากจะ มีหลายท่าน inbox มาเร่งรัดว่า ว่า อยากให้เรา เร่งผมบอกผมกล้า ให้คำมั่นตรงนี้เลยนะว่าเราเราทำทุกคดี นะครับแล้วในส่วนที่พี่หนึ่งฝากไว้นะครับเดี๋ยวผมรับไปดูว่าจะประสานงานอะไรได้บ้างเนื่องจากว่ามันเป็นคนละหน่วยงานกัน แต่ผมก็เชื่อในสัญชาตญาณหน่วยบังคับใช้กฎหมาย ว่าการเป็นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอย่างน้อยก็ต้องทำ ไม่ใช่แค่จับคนร้าย อย่างก็ต้องตามเอาทรัพย์สินที่เขาเอาไปเนี่ยเอากลับคืนกับผู้เสียหายให้ได้มากที่สุดนะ
ที่เป็นทหารเนี่ยมีอยู่หลายท่านเพราะว่าเกิดจากการชักชวนและก็เกิดจากการเข้าใจผิดว่าเป็นการลงทุนที่มีหลักฐานและน่าเชื่อถือ ดังนั้น ผู้เสียหายที่อยู่ในค่ายทหารที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดอื่นๆเนี่ย ผมถ้าเท่าที่สอบถามแล้วน่ารวมๆแล้วน่าจะหลายหลักหลายล้านล้านบาทหลักขอไปครับหลักหลายสิบล้านบาทนะครับ แต่ว่าด้วยการที่ ไม่สะดวกในการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ไม่สะดวกในการที่ว่าจะเข้ามาในกรุงเทพ ก็มีผู้ดำเนินการในการดำเนินคดีเนี่ยมีแต่เพียงไม่กี่คน แล้วก็ได้หัวหอกอย่างพี่หนึ่งและทีมงานครับ คอยที่เป็นตัวแทนแล้วก็ พวกเราเนี่ยคอยให้ความร่วมมือนะครับและดังนั้นจะยังมีผู้ที่เสียหายอีกหลายท่านที่ไม่กล้าที่จะแจ้งความดำเนินคดี นะครับดังนั้นก็ผมก็เป็นขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียง ของ ผู้ที่เสียหายทั้งที่มาและที่ไม่ได้มาในที่นี้นะครับ มาช่วยกันดำเนิน คดีกับคนที่กระทำผิดเนี่ยให้ได้รับโทษแล้วก็คืน เงินหรือว่าอะไรให้กับผู้ที่เสียหายโดยเร็วที่สุดครับแล้วก็ขอชมเชยของสืบสวนนครบาลครับว่ามีการดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว และดีเยี่ยมเพราะว่าจากที่ได้ดำเนินคดีมาเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย คือพวกเราเนี่ยรอกันอย่างใจจดใจจ่อครับ แต่ว่า ความหวังที่ปลายอุโมงค์อย่างที่พี่คนเมื่อสักครู่นะครับได้กล่าวไว้ มันเริ่มจะมีแสงสว่างมา ตั้งแต่ได้ข่าวว่าสืบสวนนครบาลใช้เวลาเพียงไม่นานเท่าไหร่เนี่ยสามารถที่จะจับกลุ่มหนึ่งในผู้ต้องหาได้ ต้องขอขอบ
ท่านผู้การนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับทางผู้เสียหายนะครับ ผมรับรู้ถึงความรู้สึก ได้เลยครับ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สามารถ ติดตามจับกุม ผู้ต้องหาในส่วนของ พี่ๆร้องเรียนมาได้อย่างรวดเร็วครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้การแล้วก็ทางผู้กำกับจุ๊บที่